ประกาศน้องคอปเตอร์ได้ยุติการเป็นศิลปินของค่ายโตเกียวมิวสิคแล้วนะครับผมเกิดอีหยังขึ้นนะครับ ล่าสุดได้เห็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ออกมานั่งแถลงข่าวนะครับ ถึงเรื่องราวประเด็นตรงนี้ว่ามันมีที่ไปที่มาจังไหนแล้วก็มีคุณย่าน้องคอปเตอร์แล้วก็น้องคอปเตอร์เข้ามาร่วมแถลงข่าวด้วยนะครับผมสิพาไปฟังก่อนนะครับ จะพาไปฟังคลิปจากทาง อ่าเพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกก่อน เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังอีกที่นะครับอ่ะ ขออนุญาต เพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกด้วยนะครับ
ไม่มันเป็นมันเป็นดราม่าสิดราม่ามันแบบนี้เออโอเคน้อง น้องเป็นแบบนี้ ก็เลยคุยว่า บางอย่างทางออกวางไหนเรื่องว่าตัวเจ้าของแบบนี้ ก็ต้องรับน้ำมาเจ้าของแบบนี้เจ้าของกับว่าถึงแม้คุณจะ คุณจะอยู่กับบอสมาแต่นานแต่ว่าคุณก็ต้องรับในสภาพคุณว่า คนอื่นเขาพัฒนาไปหมด แต่คุณพัฒนาช้าเป็นบอคุณพัฒนาช้าคุณต้องรับ เพราะว่าตอนนี้แต่ละคนเขา ขึ้นลั่นเบ้หมดแล้วเขาขึ้นเพี้ยงขึ้นแท็กสิบปีหมดแล้ว แต่อยากขอให้อยู่ซ้ำนี่อยู่เออภาพออกไปสั่นก็ต้องยอมรับมันได้ เออ ทีนี้ก็เลยหาเรื่องกันว่า เอาแบบนี้ในเมื่อเธอบอกเนี่ยเธอ ดีขึ้นเป็นบาท ร่างบาทกับบ่ดีร่างบาทกับดี งูกับเอฟซีเธอกับมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน เพราะแล้ว เธอควรจะพักไหมเออเธอควรจะพักบอ ถามคุยกันญาเขาปรึกษาเนาะเออย่าบ้างไหนบ้างนี้
ค่ะ ย่าก็ก่อนอื่นก็ขอโทษ ขอโทษอัน เอฟ ซี โตเกียวมิวสิคหรือว่า ขอโทษอ่า เอฟ ซี ของบ้านบ้านมาของน้องคอปเตอร์หรือว่า เอฟ ซี หลายๆคนหลายๆฝ่าย เพราะว่า ย่าก็ ก็บ่ได้ อันคลิปอีหยังมาก็บ่ค่อยได้เบิ่งเดะค่ะบอส
อืมอืม
เพราะว่าบ่ค่อยบ่เบิ่ง
อืม
บางครั้งนั้นอันอันเคยไปเห็นก็แชร์ไปซื่อๆแล้วสิบ่เบิ่งเลย
อืม
บัดนี้ก็บ่รู้ว่า บ่รู้ว่ามัน อีหยังเป็นหยังซี้นะบัดนี้ก็ มามามาเห็นอยู่ดอกแต่ว่าเห็นแต่ว่าบ่หลายก็เลยว่าเออในเมื่อมันอ่าไม่พร้อมเนาะ
ครับ
ก็ก็บ่อยากให้มัน คือบ่อยากให้อันทักค่ายนี่ มันเสียไปหลายกว่านี้
อืม
ก็ก็อยากให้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  ไป พักไปเรียนไปไปปรับ ไปปรับให้มันดีขึ้นกว่านี้
ครับ
เออซื้อว่า
ไป คือยุติยุติอันอันอันว่าบ่อันมันไปบ่ได้แล้วเพราะว่ามันบ่ทันมันบ่หยังสิเนาะมันดราม่าหลายก็บ่บ่แม่นดราม่าหยังก็ดอกคือข้างค่ายบอสเนี่ย
อืม
เฮา ก็ แบบว่ามันสิเสียไปหลายกว่านี้
ก็คือ
ค่ะ
คุณย่าจุดประสงค์ย่าคือเสียน้ำพักกองก็คือพัก
อืม
ยุติบทบาท
ค่ะ
ทุก ชนิดในค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก นะครับผมก็คือจะให้น้องยุติบทบาท ทุกขั้นตอนทุกอริยบท ทุก step อ่า ก็คือว่านับตั้งแต่มือเป็นต้นไป ยุติเพื่อที่จะให้น้องไปเรียนหนังสือ
ครับ
ไปเรียนหนังสือไปเจอเพื่อนๆไป นอนหลับพักผ่อนไปกินข้าวอร่อยไปอยู่ น้ำสิ่งแวดล้อมที่มันแบบว่าเข้ากับน้องมาที่สุดอ่า คือนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอ่ะน้องจะต้องยุติบทบาท ที่ กลุ่มปิดคอนเสิร์ตสตรีมมิ่งออกงาน ทุกๆชนิด ไปพัก ก็คือพักอ่าพักยาวพักยาวเพื่อ หาทางที่มันดีที่สุด ใช่ไหมเนี่ย
ครับผม
แต่พักยาวไม่ได้แปลว่าน้องจะ มีซีดีไปน้องกับสิเล่น Facebook ติดตามคุยใน เอฟ ซี ไป
ครับ
แต่น้องต้องพัก พักคือพักแอร์แอร์ห้องนี้คือบอกพี่น้องเปิดแอร์เนี่ย พี่น้อง เปิดแอร์เนี่ยนะพักก็คือ พักยาว อ่ะเปิดแอร์ลูกพักยาวน้องต้องพักยาวเออพักยาวหมายความว่า พักผ่อนเออพักผ่อนก็คือ ยุติทุกขั้นตอนนะครับผมเพื่อที่จะให้น้องไปพัฒนาตัวเองที่บ้านอ่าอยู่กับคุณย่า แต่จุดประสงค์ก็คือ พักแต่ว่ากับสิแบบไรแม่กับสิมาเรื่องอะไรกับเห็นบ้าง
ค่ะ ค่ะ ก็นั่นก็สิมาอยู่ดอกกับสิมาเล่นนำแม่นกสิมาเล่นนำดอกก็บ่แม่นว่าสิ
บ่ได้ว่า
นี่เนาะ
บ่ได้ทีมฟ้ากันแต่ว่าความหมายคือพักคือ
บ่
ไปอยู่ที่บ้านเพราะว่าตอนนี้มีบ้านแล้วเนาะเออมีบ้านมี
ค่ะ
โทรศัพท์ใครดัง มีที่พักที่อาศัย อ่า ดีแล้ว เอฟ ซี ก็ support ดีแล้วผมมองว่า พักก็ไม่เสียหายและมันจะดีที่สุดสำหรับค่ายและตัวศิลปินด้วย
ครับ
อ่า ในวันนี้ในนามผมนะครับผมค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกก็อนุญาตนะครับผมก็เป็นสี อนุญาตให้น้องและเห็นชอบกับผู้ปกครองว่าโอเคให้น้องพัก ยาวเพื่อที่จะ
อืม
ปรับปรุงตัวเองนะครับผม และ รันเวย์ ตรงนี้ของโตเกียวมิวสิกรันเวย์ที่ผมสร้างขึ้นมารันเวย์นี้ก็จะให้คนที่พร้อมพัฒนาตัวเองหรือพร้อมทำงานมากที่สุด วิ่งรันเวย์นี้ อ่าเพราะฉะนั้นแล้วตัวน้องเหมือนกันหนู เพิ่งอ่านใช่ไหมลูกหนูนี่ก่อนมองนี่เออหนูมีอะไรพูดกับ เอฟ ซี หนูพูดวันนี้ว่าวันนี้ค่ายให้หนูพักแล้วหนูแล้วหนูก็อยากพักถูกไหมลูกตามจุดประสงค์ผู้ปกครองและเด็กคุยกันนะครับ
ก็ขอโทษนะครับผมขอโทษ เอฟ ซี บ้านโตเกียว เอฟ ซี พ่อบิ๊ก เอฟ ซี บ้านหนึ่งบ้านสองนะครับ และก็ขอโทษพี่ๆในออฟฟิศนี้นะครับ
อืม
ช่วงนี้ก็อาจสิบ่ได้เห็น หน้าบักหลาจักหน่อยเด้อครับแม่ๆแต่ แต่ว่า สิได้เล่นโซเชียลเด้อครับ ช่วงนี้ก็สิลา ลาไป เรียนหนังสือครับ ให้จบ ม. สาม ให้พัฒนาปรับปรุงตัวเองก่อนครับ จั่งกลับมาอีกครับผม แต่ว่าสิได้เล่นโซเชียลอยู่ครับ
หมายถึงว่าโซเชียลนี่คือหมายว่าสิรินอากาศิอัปเดตตัวเองผ่าน Facebook
แม่น
เพื่อจะให้แม่ๆได้ติดตามเหมือนเดิม แต่ว่าบทบาทในค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคเนี่ยก็คือยุติทุกบทบาท
ครับ
เพื่อที่จะให้ค่ายไม่มีดราม่าไม่มีมาจอกมาแจกแต่เขาก็เสียว่าจบจบอันนี้ไปอันใหม่ก็จะมาเหมือนเดิมคอยจะให้เจ้าเห็นว่าจบตรงนี้ไปอันใหม่ก็จะมาเหมือนเดิมแต่ว่าอันนี้ก็ทำถูกต้องแล้วเห็นชอบเห็นด้วยใครก็เห็นชอบคือใครว่าได้คิดอย่างไรเด้เพราะว่าการที่คนเราจะอยู่จะไปมันเป็นเรื่องปกติสุดท้ายแล้วทุกคนต้องมากินแต่ใครก็เห็นคิดอยู่ใครก็เห็นชอบอยู่ว่าเขาไปพักแต่เขาก็มีบ้านมีทุกอย่างแล้วแล้ววันนี้พออยู่พอกินแล้วบ่ได้ร้อยแพ้บ่ได้ถิ่มให้ลำบากบ่ได้ถิ่มให้ทุกอย่างปากหมองเพราะว่า เอฟ ซี ผมเชื่อว่า เอฟ ซี ยังตามน้องไปให้กำลังใจน้องเหมือนเดิม part ของน้องและวันนี้ค่ายก็อนุญาตให้น้องยุติปุ๊บน้องมีมีมีสิทธิ์ที่จะไปสมมุติน้องมีคนเชิญไปจอยบนเวทีต่างๆค่ายอนุญาตให้น้องไปได้เลยบางทีมีคนอยากให้น้องไปรับเชิญเวทีนั้นนี้ไปเลยไป
อืม
อ่าไปสั่งอ่าเขาเรียกว่ากิจกรรมให้ตัวเองมีบ่บ่ต้องบ่ต้องลืมการขึ้นเวที
ครับ
สมมุติพ่อวี่อยากชวนไปขึ้นนั่นนี่นู่นไปขึ้นได้ไปไปจอยวันหยุดอะไรไปขึ้นเลยที่ไม่คือทำอะไรก็ได้ที่แบบว่ารู้สึกว่าให้มันต่อยอดกับที่ตัวเองชอบแต่เราก็ยัง support และสนับสนุนคนที่ชอบในด้านนี้เหมือนเดิมคอยกันยัง support คือเกาศิลปินนักร้องอยากร้องเพลงกับดูแลกันคือเกาแต่ว่าให้ยุติก่อนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเห็นชอบเรียนไปเรียนตั้งใจเรียน
ครับ
อยู่เสาร์อาทิตย์มีบุญมีงานเดี๋ยวเขามาซอยไทยหนูกับมาคือเกา
อืม
พี่ๆทุกคนอยู่นี่ก็ต้อนรับคือเกาเออเพราะฉะนั้นแล้ว เอฟ ซี ก็เข้าใจเนาะเออค่ะ
ครับผม
หนูอยากฝากอย่างถึง เอฟ ซี โตเกียวน้ำ เอฟ ซี เจ้าของน้ำในตอนนี้ เอฟ ซี ตีกันมันตึงมันตึงนางหนูว่าอย่างไรลูก
<laughs> ที่ติดกันมาลึกตึงนาง
ก็ ขอโทษแม่แม่นำเด้อครับที่เฮ็ดให้แม่แม่ปวดหัวนะครับผม ก็สิบ่อยากให้แม่แม่เอาไปดราม่าปานใดเด้อครับผม ก็ขอโทษหลายหลายเด้อครับ ขอโทษแม่แม่มา ณ ที่นี้ด้วยเด้อครับ
อ่าแล้วหนูจะฝากอะไรถึงพี่ๆวันนี้พี่ๆอาจจะไม่ได้อยู่กับตรงนี้พี่ๆไปงานหมดละอยากฝากยังถึงพี่ๆโตเกียวมิวสิคที่เจ้าของเคยร่วมงาน
ขอโทษพี่พี่ในทีมงานนะครับผม ขอโทษที่หล้าลื่นความเว้ายากนะครับผม ห่าลางเที่ยก็ อ่า หลง ลืมลืม เขา เขาเอิ้นว่าหยังครับ
เออ
อ่า
ลืมตัว
รู้ตัวครับผม
อืม
รู้ตัวบ้างไม่รู้ตัวบ้าง
รู้ตัวบ้างไม่รู้ตัวบ้าง
เบ้ายากบ้างแล้วก็เบ้ายากบ่บ้างแล้วก็เบ้ายากอีหลีเออผสมกันไป
ครับ
เข้ามาเบ้ายากเนี่ยมันก็เบ้ายากอยู่แหละคนน่ะพี่น้องแต่ว่าคนมันก็เป็นหลากหลายสไตล์เนาะเออแต่นี่ก็เบ้ายากอีหลีเป็นบ่
เพราะว่า ครับ
มีพฤติกรรมที่ อีหลีเขาบอกกับอีหลีเออเพราะฉะนั้นแล้ว กัส ยาก็เห็นโซเชียลคือเก่ายังติดตามอัปเดตคือเก่า
แม่นครับแม่น
อ่า เนาะ
อ่าโอเคครับ
ผมที่ได้เคลียร์แบบนี่แหละสิ่งที่ผมผมถึงอยากบอกว่าให้รอผมก่อนบางทีอย่าเพิ่งพากันไปแบบ อะไรแบบคือผมสามารถปิดจ็อบได้รับจบได้
อืม เดี๋ยวจะให้ดูตอนโมเมนต์ที่น้องคอปเตอร์ เอามาลัยมา กราบพ่อบิ๊กนะครับ
อ๋อ นะลูก
อันนี้คุณย่าเนาะอ๋อน้องคอปเตอร์เนาะ
ลาขอโทษอีพ่อครับมื้อนี้พ่อปวดหัวมากครับ
โอ้ขอโทษครับ
ขอลาขออโหสิกรรม
อ๋อโอเคลูก ไปพักยาวไม่ได้แปลพักยาวไม่ได้แปลว่าตัวเองต้องหยุดพัฒนา พักยาวแปลว่ากลับไปทำการบ้านว่าฉันจะดีขึ้นอย่างไรเห็นบอ เอฟ ซี เขาอยู่จอบเบิง ไปอยู่บ้านพักเง่านี่พยายามว่ากูสิพักไปเลยเจ้าของมากร้องเพลงก็ต้อง ฝึกร้องเพลงมันดีขึ้นเรื่อยๆสามารถที่เอออย่าง กับวันนี้จะเป็นสิ่งที่หนูจะรู้ตัวแล้วว่าหนูจะไปนั่งดูตัวเองตั้งแต่แรกจนถึงวันนี้ เผลอๆมือนี่แหละเป็นจุดเปลี่ยนที่หนูเก่งขึ้น อีกอีกอีกแบบหนึ่งใครจะรู้ไม่มีใครรู้เนาะเพราะฉะนั้นแล้ว พักยาวไม่ได้แปลว่าคุณหยุดร้องเพลงคุณต้องไปฝึกฝนเพลงให้มันดีขึ้น อัดร้องเพลงลงไปลงเฟซจากการยังกับอัดไปบ่ได้อยู่กับค่ายบ่ได้ออกงานกับค่ายบ่ได้มาอยู่ค่ายบ่ได้มาเรียนค่ายบ่ได้มากับค่ายบ่ได้รวมกับค่ายแต่ บ่ได้แปลว่าคุณจะบ่ต้องไลฟ์สดไลฟ์สดไปเลยลูกทำคลิปทำอะไรให้คนดูต่อไป
ครับ
เออคุณอยากกับผ้าล้างเฮ็ดเหมือนเดิม เอฟ ซี ก็จะถิ่มจะปากันเด้อไปขอบคุณมากคุณย่าครับขอบคุณมากครับ
ครับอ่ะขอบคุณคลิปนะครับผมคลิปจาก
มาเขามา
ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับอ่ะ
เขามาแนะนำทีมงานเด้อลูก
เป็นไงพี่น้องครับอ่ะสรุปนะครับผมน้องคอปเตอร์ก็ตอนนี้ได้ยุติบทบาททุกหน้าที่ทุกตำแหน่งในโตเกียวมิวสิกนะครับผมแต่ในเรื่องของสัญญาหรืออะไรยังไงอันนี้เราก็ยังไม่ได้รู้เนาะว่ารายละเอียดเป็นยังไงนะครับผมแต่ตอนนี้ก็อ่ะให้กำลังใจนะครับผมให้กำลังใจเนาะเหมือนที่บอสบิ๊กได้บอกกันแหละครับได้รับรู้ถึงข้อบกพร่องของตัวเองและก็นำไปแก้ไขปรับปรุงในอนาคตนะครับวันหนึ่งน้องอาจจะกลับมาเป็นศิลปินที่โด่งดังอีกครั้งแน่นอนแต่ว่าผมเชื่อว่าน้องก็บ่หายไปไส บอยก็ยังบอกว่าน้องก็ยังไปสามารถไปขึ้นรับเชิญวงนั้นวงนี้ก็ได้ ไปขึ้นงานตรงไหนก็ได้ที่แบบว่าเป็นงานที่เพิ่นจ้างไปจังซี่เนาะอ่ะนี่แหละพี่น้องครับให้กำลังใจนะครับผมอ่ะก็ได้รู้แล้วเนาะว่าข่าวที่บอสบิ๊กบอกว่าจะแถลงข่าวเรื่องการโยกย้ายศิลปินนั่นก็คือน้องคอปเตอร์ก็ได้ยุติบทบาทหน้าที่ในค่ายนะครับผมอ่ะโอเคครับสำหรับมื้อนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ก็ขอให้กำลังใจนะครับ น้องคอปเตอร์ด้วยเนาะว่าเหมือนที่บอกเมื่อกี้เนาะเหมือนบอสบิ๊กว่านั่นแหละกะอย่าหยุดพัฒนาเจ้าของสู้ต่อไปพัฒนาต่อไปอ่าอันใดที่มันขาดตกบกพร่อง ให้น้องมองเห็นแล้วก็ให้น้องแก้ไขและให้น้องได้เรียนรู้นะครับผมและอย่างเช่นในเรื่องที่น้องเป็นมักที่อยากจะเป็นหมอร้องหมอลำอยากเป็นนักร้องอยากเป็นศิลปินก็ให้น้องนะครับใฝ่ที่จะเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆนะครับผมเนาะเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ